สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณครูถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรเด็กหญิงวัยประถมตอบสุดพีคฉีกจากเพื่อนๆทุกคน ตอนเด็กๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรซึ่งหลายๆคนก็อาจจะตอบความฝันของตนเองตามประสาเด็กทั้งความเท่ของทหารหรือความดูดีของตำรวจคุณหมอหรือคุณพยาบาลทว่ากับสาวน้อยคนนี้เธอกลับให้คำตอบที่หลายๆคนคาดไม่ถึงโดยเด็กหญิงชาวเวียดนามคนหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลในโซเชียลทันทีหลังจากถูกถามว่าหลังจากสิบห้าปีหนูจะเป็นอะไรซึ่งเป็นแนวคำถามที่ทุกคนล้วนต้องเคยผ่านมาตอนเด็กวัยประถมแต่คำตอบของเด็กหญิงคนนี้กลับแตกต่างจากเพื่อนหลายคนในวัยเดียวกันเธอเลือกที่จะบอกอย่างตรงไปตรงมาถึงเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องการที่จะเป็นคนขายทองคำทางนี้เมื่อภาพของเด็กหญิงพร้อมกระดาษคำตอบถูกเผยแพร่ลงในโลกออนไลน์ชาวเน็ตก็ได้รู้ความฝันอันไร้เดียงสาแต่เหมาะกับโลกความจริงของเด็กคนนี้ก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันทีอันที่จริงนี่คือความฝันของใครหลายๆคนแต่ทุกคนไม่กล้าแสดงออกมาตรงๆหลายคอมเมนต์ต่างชื่นชมเด็กหญิงวัยประถมคนนี้เพราะแม้อายุยังน้อยเธอก็มีวิสัยทัศน์เชื่อว่าเธอจะกลายเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเมื่อเธอโตขึ้นอย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต่างเห็นด้วยกับความคิดที่ว่าตอนเด็กๆทุกครั้งที่เขียนเรื่องนี้ความฝันของฉันคือการช่วยเหลือประเทศและครอบครัวพอโตมาฉันถึงรู้ว่าความฝันของฉันคือเป็นคนรวยเปิดร้านขายทองขายเพชรนี่แหละคือความจริงเด็กคนนี้คือผู้มีวิสัยทัศน์ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ